Yeah yeah check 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 เรื่องจริงหรือเท็จก็แค่ลองเช็คก่อนอย่าเลื่อนผ่านก่อนจะส่งไม่ชัวร์อย่าให้ครอบครัวหรือว่าเพื่อนอ่านอันตรายอยู่ใกล้แค่เอื้อมอย่าปล่อยให้ตัวเองเปื้อนอย่าทำให้เข้าใจผิดเดี๋ยวคนใกล้ชิดเขาจะเคลื่อนห่างบางโฆษณาแค่ดูก็รู้ว่าลวงหลอกแค่ลองเปิดตาดูว่าใครมาชวนตอบแล้วถ้าเกิดพาเพราะน้ำมันไม่เคยทวนศอกรู้อะไรก็รู้แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่ควรบอกสงสัยก็โทรไปถามที่ศูนย์ว่าจริงหรือปลอม Anti fake news แล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เชื่อทันลังเลมันลินหรือกอง แต่ตัวกันนี้ถ้าเกิดยังพิงหรือนอนข้างหน้าเป็นเหวอยากรู้ว่าเห็นเป็นดินหรือทองเอาข่าวไหลแหลกมาเปรียบเพื่อแบ่งแล้วก็ไต่ตองอะไรที่เทียบแล้วว่าไม่ใช่จับแยกแล้วใส่กองไม่มีที่มาหรือว่าที่ไปอย่าไปใส่ใจเตือนคนรอบข้างให้ระวังอย่าไปใฝ่พอ